สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเราจะมานำเสนอการทำอีบุ๊ค
ในหัวข้อสุดยอดความอร่อยแห่งอาเซียนครับ
นี่คือข้อมูลที่จะนำมาใส่ในอีบุ๊คของเรา เราได้นำข้อมูลใส่ในโปรแกรม Microsoft Word เรียบร้อยแล้วครับ
มาถึงขั้นตอนการทำอีบุ๊กนะครับ ขั้นแรกเราก็จะเริ่มจากการเปลี่ยนหน้าปกแล้วก็เปลี่ยนพื้นหลังครับ ไปที่ Option ต่อมาจะไปที่ Set Book Option ครับ เลือก Cover Front Cover กด Browse ครับ เราจะเลือกรูปจากที่เราได้เตรียมไว้ครับ ทำแบบเดียวกันกับปกหลังนะครับ Back Cover ครับ โอเคครับ นี่จะได้ทั้งปกหน้าแล้วก็ปกหลังนะครับ ต่อมาจะเป็นทำ background นะครับ มาที่ back book background ครับ เราจะเลือกจากแฟ้มของเราที่เราได้เตรียมรูปไว้ครับ โอเคครับ ต่อมาจะเริ่มจากการใส่หัวข้อหน้าปกเลยนะครับ กด annotate ครับ กล่องข้อความ เริ่มใส่หัวข้อเลยครับ แล้วก็ใส่รูปภาพลงไปด้วยนะครับ ต่อมาก็จะมาใส่ข้อมูลเนื้อหากันนะครับ เริ่มจากการแทรกหน้าขึ้นมานะครับ กด insert page ครับ หน้านี้นะครับ หน้าข้อมูลหน้าแรกก็จะเริ่มจากหน้าที่สามนะครับ หน้านี้จะเป็น ให้เราแบบดูว่าเราได้ทำไปกี่หน้าแล้วบ้าง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสารบัญนะครับ หน้าที่สองเป็นสารบัญ ข้อมูลจะเริ่มจากหน้าที่สามนะครับ เราก็จะทำการ Copy จาก Microsoft Word ที่เราได้เตรียมเนื้อหาไว้นะครับ กดเพจเลยครับโอเคครับ ก็ใส่รูปด้วยนะครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยจนข้อมูลครบนะครับ Insert Page แล้วก็นำข้อมูลจาก Microsoft Word ที่เราได้เตรียมมาไว้นะครับ นำมาใส่จนข้อมูลครบนะครับ ใส่ไปเรื่อยครับ เมื่อเราใส่ข้อมูลจนครบนะครับ เราก็จะมากำหนดสารบัญกันนะครับ การกำหนดสารบัญนะครับ ก็ดูจากนี่เลยนะครับ เราจะเริ่มจากหน้าที่สามนะครับ เพราะหน้าหนึ่งกับหน้าสองก็คือนี่คือหน้าหนึ่งนี่คือหน้าสองครับ ก็ส่องดูว่าหน้านั้นหน้านั้นนะคือเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรก็จะมากำหนดที่ทีละบรรทัดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ตามที่ข้อมูลแต่ละหน้านะครับ ต่อมาเราก็จะมาทำการใส่เพลงนะครับ มาที่เพจ Option นะครับ แล้วก็มาที่ Audio ครับ กด Add นะครับ เลือกเพลงจากที่เราได้เตรียมเอาไว้นะครับ กดตกลงครับ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ